สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ผึ้งจากเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะลูกค้า วันนี้ผึ้งจะพามาชมรถ TOYOTA REVO นะคะ เครื่อง 2.4 J Plus นะคะสำหรับคันนี้ สวยๆ หล่อๆ กันเลยนะคะ รถคันนี้ปี 2020 นะคะ ราคาอยู่ที่ 629,000 บาทนะคะ วันนี้เป็นเพลาลอยนะคะ บรรทุกได้ 5 ตันเลยนะคะลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สภาพรถนี่ไฟเห็นไหมคะ สีเดิมๆจากโรงงานนะคะ มาพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่ นะคะ 4 เส้นเลย เครื่อง 2.8 นะคะ โลโก้จากศูนย์เลยนะคะ สีเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีไฟไหม้นะคะ สภาพรถของเราสวยงามนะคะ โลโก้เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้า โอเค รถ เพลาลอยนะคะ เราไปชมภายในกันค่ะ นี่ ระบบไฟฟ้า เกียร์ธรรมดาค่ะลูกค้า อันนี้ ไมล์น้อยมากนะคะ 26,000 เอง เช็คศูนย์ได้นะคะ ไมล์ของเรา ภายในใหม่มากเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจ ติดต่อสอบถามนะคะ คุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวผึ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ